ชุดครับ อีกนะครับหนึ่งสองสามชุดครับ เอานะครับหนึ่งสองสามชุด สวยครับ
นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนท่านะครับ สักครู่นะครับสามสองหนึ่ง
ขออีกหนึ่งเซตนะครับ
ขอเผื่อไว้นะคะ เหมือนเดิมเลยครับอย่าเพิ่งขยับนะครับ มองกล้องยิ้มหวานนะครับ ดูค้างไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งขยับนะครับ สามสอง
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ น่ายินดีมากๆอีกวันหนึ่งนะคะ ก็เราจะมาประชาสัมพันธ์ค่ะว่าเรื่องของสมรสเท่าเทียมที่ผ่านกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะทำให้เห็นได้ว่าประเทศไทยของเราค่ะ เราพร้อม เอ่อเปิดรับความหลากหลายเราพร้อมที่จะ โอบกอดความรักในทุกๆรูปแบบนะคะวันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าประเทศไทยของเราเปิดกว้าง แล้วก็ยอมรับ คิดว่าทุกคนณตรงนี้นะคะก็คงเคยผ่านในเรื่องของอุปสรรคของความรักมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่กฎหมายไม่รับรองกฎหมายไม่ได้คุ้มครองดูแลแต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะต่อไปนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นเพศใดรักกับใครความรักก็คือไม่มีข้อจำกัดไม่มีข้อยกเว้นท่านก็จะถูกดูแลด้วยกฎหมาย เหมือนกับทุกๆคนเหมือนกับคู่รัก ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะท่านก็มีกฎหมายของท่านด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างมากค่ะก็วันนี้ค่ะไม่มีอะไรมากค่ะมีแต่ความยินดีนะคะที่มามอบให้กับทุกๆคนค่ะแล้วก็วันนี้ที่มาถ่ายรูปสวยงามอยู่ที่ทำเนียบนี้ก็ให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่า ประเทศไทยของเราพร้อมแล้วนะคะที่เราจะสามารถให้ทุกคนมารวมตัวกันในประเทศไทยแล้วก็เกิดการยอมรับในทุกๆรูปแบบอันนี้คือเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆค่ะก็อย่าลืมนะคะวันที่ยี่สิบสามนี้ค่ะยี่สิบสามมกราคมนี้นะคะก็จะจัดงานที่พารากอนฮอลล์นะคะก็ถ้าทุกคนสะดวกก็ขอให้ไปร่วมงานกันเยอะๆนะคะก็ไปร่วมแสดงความยินดีค่ะกับทุกๆคนที่สามารถมีความรักได้โดยที่ไม่ต้องติดในเรื่องของกฎหมายหรืออะไรทั้งสิ้นอีกต่อไปนะคะต้องแสดงความยินดีนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากฝ่ายรัฐบาลหรือว่าฝ่ายค้านนะคะสมาชิกวุฒิสภา นะคะแล้วก็ทุกๆคนโดยที่สำคัญค่ะภาคประชาชนค่ะที่ผลักดันเรื่องนี้มาตลอด ยี่สิบ กว่าปีนะคะวันนี้สำเร็จแล้วนี่คือความภูมิใจของคนไทยทุกๆคนค่ะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
โพสต์น่ารักๆได้นะคะ เป็นกล้องวิดีโอนะคะ เอาโบกไม้โบกมือได้กลัวกาสวยมากค่ะ
ได้ครับ ดึงมือนิดนึงได้ไหมครับ ขออนุญาตนิดนะครับ ขอบคุณมากครับ หนึ่งสองสามครับ สาม หนึ่ง